ชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ดัชนีจะยืนในแดนบวกได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากดูในภาพรวมตลอด สาม วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นลักษณะของการแกว่งตัวใน sideway นะคะ ถ้าดูตามกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นชัดว่ากรอบหลักๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็สัญญาณในช่วงท้ายเนี่ยค่อนข้างเป็นแฟลตนะคะทำให้เรามองว่าวันนี้เนี่ยก็ยังน่าจะทรงตัวนะคะ โดยในกรอบหลักเนี่ยก็คือ หนึ่งห้าสองห้า ถึง หนึ่งห้าสามห้า จุดต่อไปนะคะ แต่ว่ายังให้น้ำหนักอิงทางขึ้นนะคะ ตามแนวโน้มหลักที่ยังเป็น uptrend อย่างแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแล้วเนี่ยมีการเบรกหนึ่งห้าสามห้า ขึ้นไปก็จะปรับแนวต้านตาม trend line ด้านบนนะคะ เป็น หนึ่งห้าสี่ห้า จุด กรณีที่ลงมานะคะ ก็สามารถรับได้นะคะ ที่แนวรับ หนึ่งห้าสองห้า ถึง หนึ่งห้าสองศูนย์ Stock View ตัวแรกเป็นตัว เอส เอส ที นะคะ เอส เอส ที เนี่ยกราฟแท่งเทียนแสดงความเป็น bullish ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสัญญาณหนุนจาก volume นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างหนาแน่น แล้วก็เครื่องมือ Modify Stochastic กับ อาร์ เอส ไอ นะคะ มีสัญญาณซื้อแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มฟื้นตัวนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดสอง นะคะ ต้าน ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบสอง บาท ถัดมาเป็น อี โฟร์ แอล นะคะ อี โฟร์ แอล นี่มีแรงซื้อแล้วก็ volume ที่หนาแน่นนะคะ รวมถึงทิศทางที่เริ่มกลับเป็นบวกอีกครั้งหนึ่งจากเครื่องมือหลายๆตัวนะคะ ก็น่าจะผลักดันให้ราคาเดินหน้าต่อไปได้ รับก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบเก้า ถึง หนึ่งบาทสิบเจ็ด นะคะ ต้าน หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งบาทสามสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งบาทสิบห้า ตัวสุดท้ายเป็น เอ็น เอ็น ดับเบิลยู อาร์ นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มยืนสร้างฐานนะคะ ก็ถือว่าจุดนี้เนี่ยน่าซื้อดัก rebound เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาแล้วนะคะ และเมื่อวานก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่นด้วย ก็น่าจะได้ น่าจะใกล้เวลาฟื้นตัวแล้วนะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ สองบาทยี่สิบสี่ ต้าน สองบาทสามสิบสี่ กับ สองบาทสี่สิบ นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิค